อัปเดตหน่วยงานทั้งหมด 20 หน่วยงานรปภที่เปิดรับของบริษัทการ์ดฟอร์ซนะฮะ มีหน่วยงานทั่วกรุงเทพและสมุทรปราการไม่ต่ำกว่า 100 หน่วยงานนะฮะ ตามชลบุรี กระบี่พังงาและภูเก็ตก็มีนะฮะ มีหน่วยงานตามห้าง โรงแรม คอนโด อาคารสำนักงาน ออฟฟิศ โรงกลั่นน้ำมัน โรงไฟฟ้า ตามท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และท่าอากาศยานดอนเมืองก็มีนะฮะ หรือใครที่สนใจงานตามหมู่บ้านก็มีนะฮะ รายได้นะฮะจะอยู่ที่เริ่มต้นนะฮะอยู่ที่ 544 บาท 50 สตางค์ต่อวัน มีบ้านพักให้ฟรี 4 เดือน ในห้องจะมีเบาะนอน มีหมอน มีพัดลมให้นะฮะ มีเงินเบิกให้ทั้งหมด 1,000 บาท 4 งวดนะฮะ ทำงานครบ 7 วันก็สามารถเบิกได้ 1,000 บาทนะฮะ จะมีให้เบิกทั้งหมด 4 งวด เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถเก็บตั๋วโดยสารไว้นะครับเพื่อที่จะสามารถเบิกคืนได้กับทางบริษัทนะฮะ ตั๋วที่เบิกคืนได้จะเป็นตั๋วรถไฟแล้วก็ตั๋วรถทัวร์นะฮะ บ้านพักนะฮะห้องพักจะอยู่รวมกันห้องละ 3-4 คนนะฮะเดี๋ยวนะ มีเบี้ยขยันให้นะฮะถ้าไม่ขาดลามาสายนะฮะเบี้ยขยันจะอยู่ที่ 500 ถึง 2,100 บาทต่อเดือนนะฮะ มีเบี้ยเลี้ยงอบรมให้นะฮะอบรมทั้งหมด 4 วันนะฮะเบี้ยเลี้ยงฝึกอบรมวันละ 177 บาทนะฮะจ่ายหลังจากที่อบรมเสร็จนะฮะ ในส่วนของหน่วยงานนะฮะหน่วยงานแรกเลยนะครับเป็นโรงแรมมิราเคิลนะฮะอยู่ถนนวิภาวดีนะฮะต่อมาจะเป็นโรงแรมอัศวินนะฮะอยู่ถนนวิภาวดีเช่นกันต่อมานะริทึมรางน้ำอยู่อนุสาวรีย์รับเพิ่ม 2 นาย ต่อมาสถาบันโรคไตนะฮะอยู่อนุสาวรีย์รับเพิ่ม 3 นายคอนโดสุภาลัยซิตี้รีสอร์ทนะฮะอยู่ถนนแจ้งวัฒนะรับเพิ่ม 1 นายเชฟรอน SCB สำนักงานใหญ่รับเพิ่ม 3 นายทิปโก้อยู่ถนนพระราม 6นะฮะรับผู้ชาย 1 แล้วก็หญิง 1 บ้านปทุมวันนะฮะอยู่ถนนพญาไทรับผู้ชาย 1นะฮะสุภาลัยพรีเมียร์นะฮะอยู่ราชวัฒน์นะรับผู้ชายเพิ่ม 1 อัตรา เดอะออริจินพญาไทนะฮะอยู่ที่พญาไทรับผู้ชายเพิ่ม 3 นายนะฮะต่อมามีเดียวิชั่น1994 จำกัดนะฮะอยู่ที่งามวงวานรับเพิ่ม 1 นายนิวโนเบิลนะฮะอยู่งามวงวานรับเพิ่ม 1 นาย และก็ศูนย์อยู่ที่ขนเงินหลักสี่นะฮะรับผู้ชาย 2 นายแล้วก็ผู้หญิง 3 นายนะฮะถ้าหน่วยงานเชฟรอนนะฮะที่รับผู้ชาย 3 คนนะฮะต้องอายุไม่เกิน 45 ปี ไม่ติดประวัติอาชญากรรม และต้องมีเอกสารใบอนุญาตทพ7และทพ12นะฮะฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วนะฮะทางบริษัทก็มีบ้านพักให้ฟรี 4 เดือนนะฮะ หน่วยงานสถาบันโรคไตที่รับชาย 3 อัตรานะครับ อายุไม่เกิน 45 ปี รับศาสนาพุทธนะฮะ มีบ้านพักให้นะฮะ แล้วก็ทิปโก้นะฮะที่รับผู้ชาย 1 หญิง 1 เนี่ยรับอายุไม่เกิน 45 ปีเช่นกันนะฮะรับไทยพุทธนะฮะ แล้วก็ขนเงินชาย 2 หญิง 3 นะฮะอายุไม่เกิน 45 ปีเนี่ย จะ ไม่รับคนที่เคยมีคดีความมานะฮะ ก็หน่วยงานนี้ก็มีบ้านพักให้นะฮะต่อมานะครับ 7 หน่วยงานสุดท้ายนะครับอยู่ที่เดอะปาร์คนะฮะอยู่ถนนพระราม 4 นะฮะรับผู้ชายเพิ่ม 4 นาย โรงแรมไอบิสสไตล์ซอยสุขุมวิท 14 นะฮะรับผู้ชายเพิ่ม 1 นาย อยู่ที่สยามกลการอีกนะฮะอยู่ถนนปทุมวันนะฮะรับเพิ่ม 1 นาย แล้วก็ปทุมวันอีกที่หนึ่งก็จะมีพิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันนะฮะรับเพิ่ม 1 นาย แล้วก็ปทุมวันอีกก็จะมีคิโนะพารากอนนะฮะสำหรับคนที่ชอบใส่สูทนะฮะหน่วยงานนี้ใส่สูทนะฮะรับเพิ่ม 1 นายเท่านั้นนะแล้วก็คิโนะเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะรับใส่สูท 1 นายนะฮะอยู่ถนนปทุมวันนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะฮะอยู่ถนนวิทยุรับเพิ่ม 2 อัตรานะครับประจำหน่วยงานที่สถานทูตออสเตรเลียนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจหน่วยงานไหนนะครับก็จดรายชื่อไว้ได้เลยนะฮะแล้วก็ ติดต่อผมเข้ามานะครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะฮะหรือจะกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ผมนะครับจิ้มลิงก์เข้ามา แจ้งว่าสนใจหน่วยงานนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเช็คหน่วยงานให้กับทางผู้ว่าจ้างนะครับว่าหน่วยงานนี้เต็มหรือยังนะฮะถ้ายังไม่เต็มผมก็จะนัดให้เข้ามาสมัครสัมภาษณ์นะฮะแล้วก็อบรมแล้วก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่มีทพ7หรือทพ12มาแล้วนะครับทางบริษัทก็จะพิจารณาเป็นพิเศษใน พิจารณาเป็นพิเศษก็คือปฐมนิเทศ 1 วันก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะฮะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับที่กำลังตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะฮะหรืออาจจะมีงานอยู่แล้วนะครับก็ช่วยส่งแล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้กับญาติพี่น้องที่เขากำลังตกงานว่างงานอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดปุ่มหัวใจและกดติดตามให้ผมด้วยนะครับมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตหน่วยงานใหม่ๆให้ทราบอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม Ta Sarawut สวัสดีครับ